<laughs> อ่ะเติมปากก่อนขึ้นไลฟ์ค่ะมีพี่โชติดาด้วยนะคะมีพี่พลอยใสกับน้องทอฝันด้วยค่ะ อ่ามีใครอีกเนาะตุ่นนะคะจากพี่อิสระค่ะสวัสดีพี่อิสระจากพี่จันยาค่ะคุณไอ้ตุ่นก็อยู่ปทุมธานีเหมือนกันนะคะพี่อิสระ สวัสดีค่ะพี่ยาจากน้องภูแต่ว่าก็ไม่ตกค่ะฝนก็ไม่ตกไม่ตกเหมือนเดิมค่ะ จริงๆแล้วเราอยากให้ฝนตกมากเลยนะคะ ยายหลานพาม่วนชื่อพี่วันค่ะคุณไอ้ตุ่นตกแรงขอตัวนะน้องส้มกลัวฟ้าโอเคค่ะพี่กัญญารัตน์ตามสะดวกเลยค่ะเอาอีกตามมาจ้าโอเคค่ะพี่วันสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณเบญจมาศจากพี่โชติดาค่ะ พี่โชติดาเพชรบูรณ์ฝนตกไหมคะพี่โชติดาหมูจากแม่ไพวันค่ะสวัสดีน้องนุ้ยจากพี่วันจากแม่วันจากพี่วันยายหลานพาม่วนนะคะสวัสดีพ่อใหญ่สีจากพี่อิสระค่ะพิมพ์ผิดอีกแล้วไม่เป็นเบญจมาศค่ะสวัสดีจ้าน้องภูมินจากพี่ลำดวนค่ะสวัสดีครับคุณลำดวนจากพี่อิสระค่ะสวัสดีค่ะน้องลำดวนจากยายหลานพาม่วนค่ะ เพื่อนๆที่เจอกันนะคะหนึ่งทุ่มตรงสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจมากเลยค่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ พัชรินค่ะ สวัสดีค่ะคุณพลอยใสกับน้องทอฝันเรียกคุณหนึ่งก็ได้ค่ะ พี่ตุ๊กไม่ตกค่ะ เมื่อวานก็เป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าตกมาน้อยมากตกน้อยมากปีนี้รู้สึกว่าฝนน้อยมากเลยนะคะที่สมุทรสาครนะคะค่ะ สวัสดีคุณเบญจมาศด้วยนะคะจากคุณแม่เพนรัตน์ค่ะ พี่เบญจมาศนะคะเดี๋ยวส้มขอตัวลงไลน์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่กบจากน้องภูมินค่ะ บายบายค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านพี่นุ้ยนะคะสวัสดีค่ะพี่อัมพรจากยายหลานพาม่วนค่ะสวัสดีค่ะน้องอัมพรจากแม่ไพวันค่ะ สวัสดีค่ะน้องยาจากยายหลานพาม่วนค่ะสวัสดีพี่อิสระจากพี่แววตาค่ะสวัสดีพี่อิสระจากพี่ปิยพรนะคะฝนตกหนักแล้วขอตัวนะคะโอเคค่ะไอตูนขอบคุณนะคะไหนไม่ติดภารกิจจริงๆนะคะก็จะพยายามขึ้นไลน์ให้ได้ทุกวันนะคะ จะมีบางวันที่แบบว่า งานนะคะจากยายหลานพาม่วนนะจ๊ะสวัสดียายนีจากพี่แววตาค่ะสวัสดีครับคุณไพวันจากคุณไอ้ตุ่นค่ะข้างนอกตอนนี้ลมแรงมากเลยนะคะ ตุ่นนะคะจากพี่อิสระค่ะสวัสดีพี่อิสระจากพี่จันยาค่ะคุณไอ้ตุ่นก็อยู่ปทุมธานีเหมือนกันนะคะพี่อิสระ สวัสดีค่ะพี่ยาจากน้องภูสวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตานะคะจากพี่กบภูสนิสาค่ะสวัสดีจ้าพี่ไพวันจากพี่ลำดวนค่ะ ส่งมานะคะโอเคพี่แววตาตามสะดวกเลยค่ะระมัดระวังนะคะขับรถกลับบ้านก่อนเด้อทุกคนจากเพื่อนยาโอเคค่ะสวัสดีน้องภูจากพี่นุ้ยปิยพรค่ะ ก่อนขึ้นไลฟ์เมื่อกี้ส้มแอบแต่งแต่งสวัสดีครับคุณโชติดานะคะเรียกว่าพี่ตุ๊กตาก็ได้ค่ะคุณไอ้ตุน อ่าจากพี่ไอ้ตุนนะคะ ยินดีต้อนรับทั้งสิบสองดวงเนตรสวยๆเลยนะคะ หายไปหมดเลยใช่ถ้าเกิดว่าลมแรงนะบางทีฝนไม่ตกค่ะสวัสดีครับผมพี่แววตานะคะจากคุณไอ้ตุนค่ะสวัสดีพี่ลินจากพี่แววตาค่ะสวัสดียายลินจากพี่จันยานะคะมีพี่ตุ๊กตากับแม่ลินนะคะจากพี่จันยาค่ะสวัสดีค่ะน้องรัฐจากพี่อมพรค่ะสวัสดีมัดรวมจ้าจากน้องปูอำไพนะคะสวัสดีครับคุณอำไพจากพี่อปูนะคะจากพี่อิสระค่ะสวัสดียายลินค่ะจากพี่นุ้ยปิยพรนะคะสวัสดีค่ะน้องลินจากแม่ไพวันค่ะสวัสดีพี่อิสระจากมาดามแสงอาทิตย์ตามสะดวกเลยค่ะแม่ลินไม่เป็นไรนะคะช่วยงานก่อนก็ได้เลยนะคะไม่เป็นไร สวัสดี ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะวันนี้เห็นดวงตาที่กำลังรับชมทุกคนเลยนะคะ ปกติเนี่ยจะไม่ขึ้นจะไม่ขึ้นเนาะ ทางนี้ฝนกำลังตกอุ้ยบ้านพี่รัฐฝนตกดีดีนะคะบ้านส้มนี่ตกน้อยมากเลยน้องภูสวัสดีจากพ่อใหญ่วิจิตรค่ะสวัสดีครับยายนีจากน้องภูมินค่ะทางนี้ก็ตกขึ้นจากดำนากำลังลำม่วนๆฝนไล่เลยแม่วันบอกนะคะมุกดาหารก็ตกนะคะ สวัสดีลาจากพี่จันยาค่ะสวัสดีค่ะน้องหมูจากยายหลานพาม่วนนะคะสวัสดีค่ะคุณยายหลานนะคะจากน้องภูมินค่ะสวัสดีทุกคนมัดรวมจากมาดามค่ะจากพี่นุ้ยปิยพรนะคะสวัสดีค่ะน้องยาจากแม่ไพวันค่ะ ติดทะเลส่วนมากจะไม่ค่อยตกครับนั่นไงตุ๊กตานะคะจากพี่ลำดวนค่ะสวัสดีจ้าน้องตุ๊กตาจากพี่อิสระค่ะใช่จ้าอยู่กรุงเทพค่ะคุณพี่เบญจมาศก็อยู่กรุงเทพเหมือนกันค่ะ นะคะสวัสดีครับผมพี่แววตานะคะจากคุณไอ้ตุลค่ะสวัสดีพี่ลินจากพี่แววตาค่ะสวัสดียายลินจากพี่จันยานะคะมีพี่ตุ๊กตากับแม่ลินนะคะ สวัสดีคุณเบญจมาศด้วยนะคะจากคุณแม่เพนรัตน์ค่ะ พี่เบญจมาศพี่ตุ๊กตาจากน้องภูมินค่ะสวัสดีพี่อิสระจากพี่โชติดาค่ะสวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตาจากยายหลานพาม่วนนะคะสวัสดีค่ะพี่โชติดานะคะมาศนะคะ เฮงเฮงปังปังเช่นกันนะคะพี่เบญจมาศนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังเช่นกันค่ะหัวใจนะคะส่งหัวใจอ่าส่งหัวใจแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะจากแม่ไพวันนะคะสวัสดีส้มและทุกคนในห้องนะจ๊ะสวัสดีเพื่อนยาด้วยจ้าสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะน้องภูมินมินค่ะพี่อิสระสวัสดีครับจากพ่อใหญ่วิจิตรค่ะสวัสดีค่ะคุณไอ้ตุ่นจากยายหลานพาม่วนค่ะสวัสดีพี่ใหญ่ อ่ะพ่อใหญ่สวัสดีพ่อใหญ่นะคะจาก สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะขออนุญาตใส่แว่นดีกว่านะคะจะได้ เพื่อความชัดเจนนะคะ เราจะถอยห่างออกมาไกลได้ดีค่ะน้องยุ้ยจากพี่กบนะคะ ถ้าไม่ใส่แว่นจะเป็นแบบนี้ <laughs> ไม่ใส่จากพี่ลำดวนค่ะสวัสดีค่ะทุกคนรอบห้องจากพี่กบนะคะ สวัสดีค่ะน้องยุ้ยลูกสาวกำนันบ้านออร์แกนิกนะคะจากแม่เพพัชรินเขาบอกว่างานบุญมีขนมจีนแสนจะอร่อยอยากทานจังใช่ไหมทางเหนือจะมีขนมจีนน้ำเงี้ยวด้วยหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะน้องภูมินจากยายหลานพาม่วนค่ะ ข้างนอกตอนนี้มืดนะคะคือแสงหมดแล้วด้วยพระอาทิตย์ตกดินแล้ว บายบายทุกคนนะคะขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเวลาเปียกแล้วก็ต้องไปเปลี่ยนเสื้อนะคะเปลี่ยนเสื้อถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเสื้อ ปากไม่แดงแรงไม่มา <laughs> ใจค่ะนะคะจากยายหลานพาม่วนนะจ๊ะสวัสดียายนีจากพี่แววตาค่ะสวัสดีครับคุณไพวันจากคุณไอ้ตุ่นค่ะข้างนอกตอนนี้ลมแรงมากเลยนะคะ สวัสดีพี่ตุ๊กตาด้วยค่ะปากต้องแดงนะคะแรงจะได้มานะคะ ระหว่างที่รอเพื่อนๆเราก็จะเติมสวยไปด้วยนะคะ แบบปุ๊นะคะจากพี่อิสระค่ะสวัสดียายลินค่ะจากพี่นุ้ยปิยพรนะคะสวัสดีค่ะน้องลินจากแม่ไพวันค่ะสวัสดีพี่อิสระจากมาดามแสงอาทิตย์ตาเรียกคุณหนึ่งก็ได้ค่ะชื่อชื่อหนึ่งเหมือนกันนะคะเหมือนพี่สาวส้มก็ชื่อหนึ่ง สวัสดีพาม่วนค่ะสวัสดีค่ะคุณเบญจมาศจากน้องภูมินค่ะสวัสดีพี่เพนรัตน์ค่ะจากพี่นุ้ยปิยพรนะคะสวัสดีสวัสดีค่ะพี่นุ้ยปิย จับไม้จับมือทักทายกันนะจ๊ะ คุณแม่เพนรัตน์อยู่ จังหวัดเลยหรือเปล่าอะไรสีสวยมากเลยนะคะเนี่ย ระหว่างรอเพื่อนๆเราก็จะเติมคิวไปด้วยค่ะเพราะว่า วันนี้ สวัสดีค่ะน้องภูมินจากยายหลานพาม่วนค่ะ ข้างนอกตอนนี้มืดนะคะคือแสงหมดแล้วด้วยพระอาทิตย์ตกดินแล้วสู่ห้องไลฟ์ของส้มด้วยนะคะสวัสดีคุณไอ้ตุ่นนะคะจากพี่โชติดาค่ะสวัสดีค่ะน้องส้มคนสวยสวัสดีค่ะสวัสดีแม่พัชรินด้วยนะคะวันนี้ส้มได้ข้าวต้มนะคะแล้วก็ตบท้ายด้วย อะไรเนาะแตงโมค่ะ ต้มยำปลานิลกับพี่เด้อน้องส้มนะคะวันนี้บ้านของภูมินจ้า เย้เย้สวัสดีค่ะน้องนุ้ย จากแม่ไพวันนะคะ สวัสดียายหลานค่ะ เกียวเป็นคนที่กินแตงโมเราจะต้องแคะเม็ดออกนะคะเนี่ยแบบว่าเห็นไหมไม่มีเม็ดเลยนะคะ คือเราจะปูนะคะจากพี่อิสระค่ะสวัสดียายลินค่ะจากพี่นุ้ยปิยพรนะคะสวัสดีค่ะน้องลินจากแม่ไพวันค่ะสวัสดีพี่อิสระจากมาดามแสงอาทิตย์ที่เบญจมาศค่ะสวัสดีจ้าน้องภูมินจากพี่ลำดวนค่ะสวัสดีครับคุณลำดวนจากพี่อิสระค่ะสวัสดีค่ะน้องลำดวนจากยายหลานพาม่วนค่ะวันนี้น้องส้มกินข้าวต้มค่ะพี่เบญจมาศ พี่เบญจมาศนะคะกินข้าวหรือยัง สวัสดีค่ะแม่เพนรัตน์นะคะ จากพี่โชติดาค่ะ ผู้สวยจังเลยนะคะ ขอให้ทุกคนได้เฉลิมฉลองนะคะ จุดพลุปังๆเลยจ้า สวัสดีพี่เบญจมาศด้วยนะคะ จากน้องยุ้ยธัญรัตน์จ้า สวัสดี
ปกตินะคะ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตใส่ไฟไลฟ์สดสักครู่นะคะ
วันนี้ฝนครึ้ม สวัสดีคุณพลอยใสกับน้องทอแฟนค่ะ น้องทอฝัน สวัสดีพี่พลอยใสกับน้องทอฝันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับคุณสวัสดีน้องภูนะคะ จากพี่ตัญญาค่ะ สวัสดียายวุและอาสวัสดียายหลานจากพี่แววตานะคะ สวัสดีน้องภูมินนะจ๊ะจากคุณไอ้ตุ่นค่ะ สวัสดีใช่ไหมคะ ฝนตกไหมคะคุณแม่เพนรัตน์ หมูจากแม่ไพวันค่ะ สวัสดีน้องนุ้ยจากพี่วันจากแม่วันจากพี่วันยายหลานพาม่วนนะคะ สวัสดีพ่อใหญ่สีจากพี่อิสระค่ะ พิมพ์ผิดอีกแล้วไม่เป็นไรวันนี้ส้มได้ข้าวต้มนะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วย อะไรเนาะแตงโมค่ะ ต้มยำปลานิลกับพี่เด้อน้องส้มนะคะ วันนี้บ้าน พี่โชติดาหายไปกินอะโวคาโดมาแน่เลย <laughs> กินอะโวคาโดหรือยังจ้าพี่ตุ๊กตาสวัสดีมาส่งกำลังใจให้กันค่ะ วันนี้ได้แตงโม